ในที่สุดก็ได้เห็นความเทพของปู่กราฟวีรบุรุษกองทัพเรือกับสุดยอดฮาคิระดับกราฟพลังเนี่ยระดับ GM ของเรื่องเลยล่ะ หากคุณบอกว่าแชงค์นั้นเป็นตัวบั๊กกราฟนี่แหละก็คือเป็น GM ของเซิร์ฟไปแล้วนะครับกับความเป็นตำนานของเขา สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 นะครับเป็นหนึ่งตอนเลยถ้าใครนะครับเป็นติ่งเป็น FC นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวปู่กราฟนะครับว่าปู่แกนั้นเทพจริงหรือเปล่าปัจจุบันนี้แก่แล้วเนี่ยยังไหวหรือเปล่าเตะปี๊บดังหรือไม่เราได้เห็นอย่างชัดๆเลยแหละครับว่าพลังหมัดของปู่กราฟนั้นเป็นอะไรที่แบบโคตรทรงพลังสุดๆเลยนะครับอีกทั้งยังมีการเปิดเผยเกี่ยวกับฮาคิของปู่กราฟด้วยนะครับว่าโหมันทรงพลังระดับนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงนะครับสำหรับตัวละครอีกหนึ่งตัวที่โคตรโหดสุดๆเลยในเรื่องวันพีชอย่างปู่กราฟนะครับถ้าคุณจะบอกว่าผมแดงแชงคูดนั้นเป็นตัวบั๊กประจำเรื่องวันพีชนะครับผมว่าปู่กราฟเนี่ยเขาคือระดับ GM ไปแล้วนะครับคือมันเป็นระดับนะครับที่เป็นตำนานสุดๆในเรื่องวันพีชวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มเลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับพลเรือโทกราฟนะครับวีรบุรุษของกองทัพเรือเป็นตัวละครหนึ่งตัวในเรื่องวันพีชเลยนะครับที่พวกเรานั้นก็รู้มานานแล้วแหละครับว่าปู่แกนั้นเทพจริงๆเลยนะเพราะวีรกรรมวีรเวรต่างๆนะครับที่ปู่แกนั้นเคยทำมาในอดีตนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่แบบว่าคนในโลกวันพีชนั้นต่างยกย่องแหละครับว่าปู่นั้นน่ะเทพสุดๆเลยนะครับคือ feel ง่ายๆเลยถ้าแบบว่าปู่กราฟเดินเข้าไปเนี่ยในกองทัพเรือนะครับเด็กเกิน90%ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็แทบนะครับจะคลั่งไคล้นะครับในตัวของปู่สุดๆเลยเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างคุซันอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นติ่งปู่กราฟมากๆเลยคือชื่นชอบนะครับในปู่กราฟนะครับคิดว่าปู่กราฟเนี่ยเป็นคนที่มันเท่มากๆเลยกับการที่ปู่แกนั้นนะครับเก่งและแกร่งขนาดนี้แต่ปฏิเสธนะครับตำแหน่งพลเรือเอกของกองทัพเรือเพียงเพราะว่าก็ไม่อยากจะรับใช้เผ่ามังกรฟ้านะครับเลยทำให้ปู่แกนั้นขอเอาแค่ตำแหน่งนี้พอนะครับพลเรือโทเท่านั้นและอีกทั้งเราก็รู้แหละครับว่าปู่กราฟนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งเลยนะครับของฝั่งกองทัพเรือที่ไล่ล่านะครับชายผู้เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์มาโดยตลอดเลยคือเท่านี้มันก็ดีกรีโหดแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่โรเจอร์นั้นเจอกับทหารเรือนะครับแล้วก็ถูกนะครับทางด้านของโรเจอร์นั้นจัดการยับแม่ยับเลยโรเจอร์พูดเลยแหละครับว่าเฮ้ยจะส่งทหารเรือแบบนี้มาเนี่ยไม่ต้องส่งมาเลยนะถ้าจะส่งมาเนี่ยก็ส่งเซงโงคุหรือกราฟมาดีกว่าไอเนี่ยมันเป็นการยกย่องนะครับของโรเจอร์เลยว่าการต่อสู้กับกราฟนั้นเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับก็คือเหมือนเป็นศัตรูคนหนึ่งละกันนะครับที่เขานั้นยอมรับนะครับสู้ด้วยแล้วมันตึงมือสุดๆและสิ่งหนึ่งที่มันเป็นดีกรีเลยแหละครับที่ทำให้เราได้รู้นะครับถึงความเทพของปู่กราฟก็คือปู่แกนั้นเนี่ยเป็นวีรบุรุษกองทัพเรือใช่ไหมจากเหตุการณ์นะครับที่ไปร่วมมือนะครับกับโรเจอร์ในการจัดการกลุ่มโจรสลัดร็อก กลุ่มโจรสลัดที่เคยยิ่งใหญ่สุดๆแห่งยุคสมัยนะครับในยุคสมัยนั้นนะไม่ได้ยุคนี้นะโดยยุคนั้นเนี่ยก็มีลูกเรือนะครับคนดังในยุคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมไคโดหนวดขาวหรือว่าชิกินะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วโรเจอร์ร่วมมือกับกราฟก็สามารถจัดการไปได้เนี่ยมันก็เป็นความเทพและการที่ผมพอแบบว่าสังเขปให้ทุกคนได้รู้ถึงความโหดนะครับของปู่กราฟนะครับว่าปู่แกนั้นโหดมากแค่ไหนและอย่างมังงะวันพีชนะครับย้อนกลับไปนิดนึงละกันตอนที่ปู่กราฟนะครับจะไปช่วยเหลือโคบี้นะครับที่เกาะโจรสลัดอย่างเกาะฮาจิโนสึนะครับซึ่งแน่นอนในตอนนั้นแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็เริ่มหวั่นใจแล้วแหละครับว่าเฮ้ยปู่แกจะรอดหรือเปล่าเนี่ยไปถึงตรงนั้นเลยนะครับใส่เดียวใส่สุดขนาดนั้นเนี่ยจะไหวหรือเปล่าด้วยความที่ว่าวันพีชนั้นมีการพูดแหละครับว่าตัวละครเนี่ยเมื่อแก่ตัวลงนะครับฝีมือก็จะ drop ลงไปใช่ไหมจึงทำให้ก็หวั่นใจนะครับปู่แกจะรอดหรือเปล่าแต่จากสปอยมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 นะครับเรียกได้ว่าปู่แกนั้นนะครับก็คือเป็นตัว bug นะครับหรือว่าเป็น GM ของเรื่องเลยล่ะเพราะว่าปู่แกนั้นถึงแม้จะอายุขนาดนั้นนะครับแต่พี่แกนั้นโชว์นะครับ landing มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยและต่อยหมัดลงไปที่พื้นนะครับและสิ่งที่มันเห็นได้ชัดเลยถึงความแข็งแกร่งของฮาคิของปู่กราฟคือฮาคิขั้นสูงของปู่แกนะครับคือวันพีซมันจะมีระบุไว้แหละครับว่าฮาคิเกราะขั้นสูงนั้นนะครับถ้าแบบว่ายิ่งทรงพลังยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไรหมัดนั้นนะครับจะไม่สัมผัสสิ่งนั้นนะครับด้วยระยะที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับก็คือหมัดนะครับ Galaxy Impact ของปู่กราฟนั้นมันห่างมากๆเลยนะครับกับพื้นดินนะครับและยังสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองลงไปได้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่บอกเลยแหละครับว่าหมัดของปู่แกนั้นนะครับมีฮาคิเกราะนะครับที่มันสูงสูงจริงๆโคตรทรงพลังสุดๆเลยนะครับความห่างระหว่างหมัดกับพื้นนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆอีกทั้งนะครับยังมีสายฟ้าสีดำปรากฏขึ้นนะครับซึ่งถึงแม้ในเรื่องจะไม่ได้มีการบอกแหละครับว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรนะแต่ผู้คนที่อ่านวันพีชก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าถ้ามีสายฟ้าสีดำออกมาแป๊บๆแบบนี้มันคือฮาคิราชันนั่นเองนะครับโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่มันโหดมากๆซึ่งแน่นอนในตอนต่อไปเราคงได้เห็นผลกระทบนะครับกับการใช้หมัดนี้ของกราฟแน่ๆก็คือผู้คนนั้นต้องมีสลบแน่นอนนะเพราะว่ามีปล่อยฮาคิราชันมาหรือแม้กระทั่งฮาคิเกราะที่ทำลายเมืองขนาดนั้นนะครับมันเป็นหมัดนะครับที่โคตรทรงพลังสุดๆเลยของปู่กราฟนะครับกับคนนะครับที่แบบว่าระดับนะครับก็คือแบบเอาง่ายๆนะเป็นทวดบางคนได้แล้วอ่ะความแก่ของปู่กราฟในตอนนี้ซึ่งเอาจริงๆนะครับหากไล่เรียงกันแล้วนะครับตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องวันพีซที่ไม่ได้กินพลังผลปีศาจใช่ไหมพวกเขานั้นเนี่ยก็มักจะมีอาวุธเป็นของตนเองในการต่อสู้ใช่ไหมมีดงมีดาบมีอะไรแบบนี้แต่ปู่แกนั้นนะครับสายเพียวๆเลยนะครับแหมพูดเหมือนกับกระดกเหล้าใช่ไหมก็คือสายเพียวคือไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องพึ่งพานะครับพลังผลปีศาจใช่ไหมหรือว่าพึ่งพานะครับพวกดงพวกดาบเลยปู่แกนั้นก็ใช้เพียงแค่หมัดแห่งความรักเท่านั้นนะครับในการต่อยเข้าใส่ศัตรูซึ่งหมัดของปู่กราฟนะครับที่มันทรงพลังขนาดนี้นะครับบอกเลยแหละว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับกับคนระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชแน่นอนซึ่งถึงแม้ว่าบางคนนั้นอาจจะดูแคลนนะครับตัวของปู่กราฟไปแล้วว่าก็แก่แล้วฝีมือ drop ลงนะครับแต่นะครับจากตอนล่าสุดผมบอกเลยแหละครับว่าถึงจะ drop นะครับแต่ drop ไม่มากแน่นอนนะด้วยฝีมือของปู่กราฟจริงๆเนี่ยฝีมือของปู่แก ในช่วงพีคๆนะครับผมเชื่อเลยว่าฝีมือนั้นนะครับอยู่ในระดับที่มันเหนือไปกว่าจักรพรรดิแน่นอนนะจึงทำให้ในปัจจุบันนี้นะครับปู่แกนั้นนะครับก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้พวกลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับที่อยู่บนเกาะฮาจิโนสึในตอนนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะมีร้อนๆหนาวๆบ้างละกับการโจมตีที่ทรงพลังนะครับของทางด้านปู่กราฟซึ่งก็เหมือนอาจารย์โอดานั้นจะตั้งใจด้วยนะที่เขียนให้หนวดดำนั้นนะครับไม่ได้อยู่ที่เกาะฮาจิโนสึนะครับก็คือให้หนวดดำนั้นไปทำภารกิจที่อื่นมันก็เหมือนเป็นการเขียนไปไกลๆเลยแหละครับว่าเราจะได้เห็นความเทพของปู่กราฟแน่ๆในตอนนี้เราจะได้เห็นเลยแหละครับว่าปู่กราฟนั้นครับเทพขนาดไหนนะครับและผมต้องชมนะครับในตัวของอาจารย์โอดาด้วยนะที่อาจารย์แกนั้นนะครับเขียนนะครับบทของกราฟเนี่ยในการให้เราได้เห็นเลยว่าพลังของปู่แกเมื่อช็อตนะครับเอาจริงเอาจังนั้นมันขนาดไหนกันนะครับมันก็ขนาดนี้แหละมันเป็นเพียงแค่ฉากเดียวนะครับตอนเดียวเท่านั้นแต่ทุกคนได้รู้เลยแหละครับว่าความสามารถของปู่กราฟนั้นอยู่ในระดับนะครับที่แบบผมพูดเลยก็คือระดับ GM ไปแล้วคือมันเป็นระดับที่มันสูงจริงๆนะครับซึ่งหากใครเนี่ยไปว้าวนะครับกับท่าเทวาอาสันนะครับของแชงค์ที่โจมตีนะครับใส่ยุทธัศกัปตันคิดผมบอกเลยแหละครับว่าไอ้ท่านะครับ Galaxy Impact ของปู่กราฟนั้นนะครับผมบอกเลยว่ามันว้าวไปกว่านะครับท่าโจมตีนะครับของแชงค์แน่นอนเพราะเป็นการโจมตีเดียวนะครับที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองลงไปได้นะครับและนี่ยังไม่ได้เป็นยืนยันด้วยนะว่าปู่แกใช้หมัดนะครับเอาจริง 100% เลยหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมว่าปู่แกนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ติดเล่นพอควรเลยนะซึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังสุดๆเลยที่จะได้เห็นนะครับความสามารถของปู่กราฟในครั้งนี้คือเป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาคิเกราะหรือฮาคิราชันนะครับที่มันอาจจะมากไปกว่านี้ก็ได้เรื่องฮาคิเกราะเนี่ยโอเคปัจจุบันนี้อาจจะมีการพูดนะครับหรือว่าจะมีการอธิบายเนี่ยค่อนข้างเคลียร์ไปเยอะแล้วว่าขั้นสูงนั้นเป็นยังไงแต่ก็ต้องอย่าลืมละกันนะครับว่าถ้าพูดถึงบุคคลที่ชำนาญฮาคิสุดๆในเรื่องวันพีซปู่กราฟเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นนะครับผมเลยอยากจะเห็นไงความสามารถฮาคิเกราะนะครับของปู่กราฟมันมีอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่าหรือฮาคิราชันที่เขาว่ากันว่าเป็นขั้นสูงเป็นยังไงกันบ้างซึ่งแน่นอนอาจจะได้เห็นก็ได้นะกับความสามารถนี้ที่เป็นการอธิบายเลยครับว่าหมัดของแกนั้นทำไมมันทรงพลังขนาดนี้ไอเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากๆเลยเพราะแน่นอนในอนาคตนั้นเราจะได้เห็นลูฟี่นั้นใช้ฮาคิราชันในการโจมตีนะครับว่าขั้นสูงนั้นเป็นยังไงใช่ไหมปัจจุบันนี้ลูฟี่ยังทำไม่ได้ซึ่งเนี่ยอาจจะเป็น reference ชั้นดีเลยที่เราจะได้เห็นเลยแหละครับว่าฮาคิราชันขั้นสูงเป็นยังไงและด้วยความที่ว่าลูฟี่กับกราฟนั้นเป็นปู่หลานกันนะครับผมบอกเลยแหละครับว่า DNA เนี่ยมันส่งต่อกันแน่นอนความสามารถที่ทรงพลังของกราฟนั้นนะครับลูฟี่ในอนาคตเนี่ยทำได้แน่ๆนะครับการโจมตีแบบนี้คิดดูนะถ้าสภาพในอนาคตเนี่ยลูฟี่นะครับต่อยหมัดแบบนี้ลงพื้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากแค่ไหนเมื่อเทียบเท่านะครับกับความสามารถของปู่กราฟที่มีณตอนนี้ส่วนประเด็นที่ว่าปู่กราฟนั้นนะครับจะอยู่จะตายจะรอดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยนะโดยส่วนตัวก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดที่ว่าปู่กราฟนั้นจะไม่รอดนะครับคือตอนนี้หลายคนอาจจะมองแบบว่าเป็นซีนดราม่าใช่ไหมแบบว่าปู่กราฟจะต้องตายหรือเปล่าและลูฟี่เนี่ยแบบว่าจะต้องแค้นในตัวของหนวดดำมากยิ่งขึ้นนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะถ้ามันจะเป็นหรือไม่เป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็ส่งผลต่อเรื่องนั่นแหละคือต่อให้แบบว่าปู่กราฟจะรอดหรือไม่รอดนั้นนะโดยส่วนตัวผมว่ามันก็จะเป็น Impact ที่สำคัญต่อเรื่องทั้งนั้นเลยนะครับด้วยความที่ว่าการ์ตูนมันก็เป็นการ์ตูนนะถ้ามันจะมีช็อตดราม่าแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็บอกเลยแหละว่า ปู่กราฟนั้นฝีมือความสามารถของเขานั้นเนี่ยการที่ได้เป็นวีรบุรุษกองทัพเรือนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบุคคลใหญ่ๆในเรื่องวันพีชในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยยังรู้สึกเกรงใจในตัวของกราฟเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่ากราฟนั้นนะครับเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าพี่แกนั้นนะครับจะเอาจริงหรือไม่เอาจริงเท่านั้นแต่สิ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับเมื่อลูกศิษย์ของตนเองนั้นเดือดร้อนขนาดนี้นะครับปู่แกก็เอาจริงนะครับและก็มาต่อสู้เพื่อทำการช่วยเหลือลูกศิษย์ของตนเองนะครับและแน่นอนการที่บุกมาแบบเนี้ยคือถ้าคนปกติเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนที่ดีใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวต้องกลัวเดี๋ยวนี่แต่การที่กราฟมาแบบเนี้ยมันดูแบบเหมือนคนบ้าใช่ไหมแบบ feel ว่าห้าวๆเหมือนลูฟี่แต่จริงๆผมว่าปู่แกนั้นก็ประเมินตนเองนะครับมาดีแล้วล่ะครับว่าปู่แกนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับในการบุกเข้ามาและเราได้เห็นเลยล่ะครับว่าการเปิดตัวแบบเท่ๆของปู่กราฟครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดาของจริงมันเป็นการเปิดตัวได้เห็นเลยแหละครับว่าปู่กราฟนั้นนะครับมีฝีมือมีความสามารถนะครับระดับที่เป็นตำนานของจริงของโลกวันพีชเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีแหละครับว่าไอการที่มีการเกริ่นมาก่อนหน้านี้ว่าฮาคินั้นคือ the best คืออะไรที่มันแกร่งที่สุดเมื่อต้องมาเจอนะครับกับพลังผลปีศาจชั้นอ๋องนะครับอย่างหนวดดำจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเชื่อว่าหากเป็นการต่อสู้จริงๆในอนาคตนั้นก็คงจะเป็นอะไรที่มันสนุกและก็มันนะครับก็เป็นกำลังคนดูอย่างเราที่ได้เห็นนะครับความเทพเมฆขิงๆของปู่กราฟแล้วเพื่อนคิดว่าไงบ้างครับคิดว่าปู่กราฟนั้นเทพสมการรอคอยหรือเปล่านะครับเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยแหละครับอยากจะเห็นปู่กราฟสู้แบบเอาจริงว่ามันจริงแค่ไหนแกร่งแค่ไหนนะครับกับคนระดับตำนานนะครับผมว่าตอนนี้หลายคนนั้นก็คงฟินน้ำเดินไปหมดแล้วล่ะกับความเทพของปู่กราฟนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ